เศรษฐกิจซบเซาข้ามปี วิกฤตการณ์การเมืองลากยาวกว่าปี แม้ทุกวันนี้สองปัจจัยลบดังกล่าวดูผ่อนคลายมากขึ้น แต่ก็ได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจค้าขายทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตามห้องแถวริมถนน ขึ้นมาถึงกลุ่มบริษัทค้าขายขนาดใหญ่ ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ล่าสุด กลุ่มธุรกิจค้าปลีก สิบสาม บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไทย มีผลกำไรรวมครึ่งแรกของปีนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมีบริษัทขายปลีกที่เน้นทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ ควบคู่กับการมีหน้าร้าน หรือออฟไลน์ กลับทำกำไรสวนปัจจัยลบได้อย่างเหลือเชื่อ
ในอดีตปกติเว็บไซต์ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เพราะว่าคนที่จะทำได้ก็ต้องเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างจะเรียนมานะครับ แล้วก็ต้องมีพื้นฐานทางด้านการออกแบบกราฟิกที่เป็นดิจิทัลกราฟิกนะครับ แล้วก็ต้องเขียนโปรแกรม ดังนั้นก็คนทั่วไปหรือว่าคนที่ทำงานปกติเนี่ยก็จะทำเว็บไซต์ไม่ได้ ก็ต้องไปจ้างบริษัทที่เหมือนกับทำงานทางด้านนี้มา ซึ่งค่าใช้จ่ายในการทำเว็บไซต์สักประมาณสักสิบสี่ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เริ่มเข้ามานิยมในประเทศไทยเนี่ยเว็บหนึ่งเนี่ยก็ต้องตกเป็นหลักแสนบาทนะครับ ดังนั้นธุรกิจใหญ่ๆเท่านั้นนะครับที่จะทำเว็บไซต์ได้ในในอดีต
นั่นเป็นเพราะเทคโนโลยีในยุคแห่งการค้าออนไลน์ สามารถลดต้นทุนต่ำลง ขณะเดียวกันทำกำไรได้สูงขึ้น มีความสะดวกสบาย และยังเป็นช่องทางที่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าสั่งซื้อสินค้า โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจคนไทยล้วนมุ่งหน้าเข้าหาการมีหน้าเว็บไซต์เป็นของตัวเองมากขึ้น ในช่วงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ทรงยศคันธมานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Ready Planet จำกัด หนึ่งในผู้ประกอบการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปสะท้อนแนวโน้มสำคัญของการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปจากอดีตถึงปัจจุบัน โดยมีจุดแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปตรงที่ว่า ปัจจัยลบในการเข้าถึงสินค้า รวมถึงปัจจัยลบที่ทำให้ต้นทุนธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ทั้งสองอย่างกลับกลายเป็นปัจจัยบวกสำหรับธุรกิจออนไลน์
การไปจ้างคนอื่นทำเว็บไซต์มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเว็บไซต์มันเป็นสื่อซึ่งต้องมีการอัปเดตอยู่อย่างต่อเนื่อง การแก้ไขเว็บเราจำเป็นจะต้องไปซึ่งพึ่งบริษัทที่เขาทำเว็บไซต์ให้นั้นค่าใช้จ่ายจริงๆในการทำเว็บไซต์มันเลยไม่ใช่จ่ายแค่ครั้งเดียวจบ มันต้องจ่ายเสร็จแล้วก็ต้องจ่ายค่าเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์อยู่ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะดูสูงสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี ถ้ามองว่าทำเว็บไซต์ปีหนึ่งเป็นแสนเนี่ยก็จะไม่ไหว ไอเดียในการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปก็เริ่มมาจากจุดนี้ครับที่ว่าธุรกิจทั่วไปหรือคนทั่วไปอยากจะมีเว็บไซต์เนี่ยมันรองรับค่าใช้จ่ายตรงนั้นไม่ไหว
All right.
เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมออนไลน์ในประเทศไทย จึงมีรายได้หลักเป็นล่ำเป็นสันมาจากเว็บไซต์สำเร็จรูปที่สร้างรายได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม ตามด้วยโฆษณาออนไลน์ในสัดส่วนที่เท่าๆกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ และบริการฝึกอบรมการตลาดออนไลน์ที่สามารถทำรายได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ส่วนหนึ่งของการเติบโตอย่างมากมาจากการเกิดขึ้นของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยโดยเฉพาะหลังวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อ สิบเจ็ด ปีผ่านมา ถัดจากนั้นยุค ดอท คอม จากต่างประเทศเข้าสู่เมืองไทย ทุกวันนี้เว็บไซต์ Google ระบุว่ามีธุรกิจ เอส เอ็ม อี สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดกว่า สอง ล้านรายที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง จึงทำให้เกิดกระแสการเขียนเว็บไซต์สำเร็จรูปเพื่อตอบสนองกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี แม้ปัจจัยลบอื่นๆของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นจะยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ เช่น ไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินยาก รวมถึงการทำตลาดก็ยากมากขึ้น
มีเว็บไซต์ได้โดยง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปจ้างบริษัท สามารถทำเองได้ง่าย คล้ายๆกับเวลาเราไปซื้อเค้กที่เขามีการแต่งหน้าเค้กเกือบเสร็จแล้วแค่ใส่ชื่อว่าเจ้าของเป็นใครก็เสร็จเลย ไม่จำเป็นต้องไปจ้างผลิตเค้กเลือกเนื้อเค้กอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นรูปแบบเว็บไซต์ที่มีการออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วเป็นสิบ สิบแบบนะครับ ธุรกิจใครก็ตามอยากมีเว็บไซต์ก็มาเลือกแบบที่ต้องการแล้วก็ไปใช้เลย พอใช้เสร็จหน้าที่ของเจ้าของธุรกิจก็คืออัปโหลดรูปภาพเขียนข้อมูลเข้าไปคล้ายๆกับส่งอีเมลอะครับว่าเราต้องตั้งชื่อว่ามันเป็นอะไร เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพที่เกี่ยวข้องเข้าไปเว็บไซต์นั้นก็จะสำเร็จเลยเป็นเว็บไซต์ของผู้ประกอบการเป็นของลูกค้าที่เขาทำได้ด้วยตัวเอง ค่าใช้จ่ายจากการที่ต้องไปจ้างทำเป็นงานเหมือนกับ handmade อย่างเงี้ยครับที่ไปจ้างบริษัททำก็จะถูกลงมาก็เหลือเป็นค่าบริการต่อปีก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ปัจจัยลบที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ผิดปกติ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่มีผลต่อการเติบโตของธุรกิจออนไลน์ แน่นอนว่าส่งผลในทางบวกถึงการทำธุรกิจเว็บไซต์สำเร็จรูปด้วย นับตั้งแต่ต้นไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้ว เรื่อยมาถึงกลางไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ กับสถานการณ์การเมืองในไทย กลับส่งผลในแง่บวกต่อธุรกิจค้าขายออนไลน์ให้เติบโตมากขึ้น เพราะการค้าบนเว็บไซต์จะตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้ สามารถขายของให้กับลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ รวมถึงใช้ต้นทุนต่ำกว่าการเปิดหน้าร้านจริง และเมื่อผู้ซื้อซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ ก็จะได้ฐานข้อมูลของลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย จากปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้น ธุรกิจทำเว็บไซต์สำเร็จรูป จึงเกิดการแข่งขันอย่างมากมายในทุกวันนี้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปนั้น มีตั้งแต่ราคาต่ำสุด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขึ้นไปถึงกว่า สองพัน บาท และแพงที่สุดมีราคาแตะ หก หลัก ซึ่งแน่นอนว่าย่อมขึ้นอยู่กับคุณภาพและบริการที่แตกต่างกัน
ยุคแรกๆเนี่ยผมตอนแรกเชื่อว่าคนทุกคนคงอยากจะเปิดเว็บไซต์ของตัวเองครับอารมณ์คล้ายๆอยากจะมีหน้าเพจอยู่บน Facebook อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนั้นคือ การตอบรับที่คนสนใจมากส่วนใหญ่จะเป็นภาคธุรกิจ เพราะว่าเขาต้องการเอาเว็บไซต์ไปค้าขาย เอาไปส่งให้ลูกค้าไปส่งให้คู่ค้าของเขาเห็นว่าเออเขามีสินค้าบริการอะไรบ้าง คนที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคธุรกิจนะครับ พอภาคธุรกิจพอเปิดเว็บไซต์ปุ๊บต่อไปพวกบริษัทที่เหมือนกับใครอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยก็นึกเลยว่าเว็บไซต์สำเร็จรูปเนี่ยเป็นทางเลือก เพราะต้นทุนในการเริ่มธุรกิจมันมันถูกมันต่ำ
สำหรับตลาดออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ เน็กเทค เปิดเผยว่า ประเทศไทยจะมีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็น ยี่สิบหก ล้านคน เพิ่มสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมา หรือคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วประเทศทั้งหมด ดังนั้น โอกาสในการเติบโตของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทย ที่หันมามีเว็บไซต์สำเร็จรูปมากขึ้นเป็นของตัวเอง จึงกลายเป็นความท้าทายที่น่าจับตามอง ตราบใดที่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลก การชะลอตัวของเศรษฐกิจไทยยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครประเมินได้อย่างชัดเจน ผู้ประกอบการที่มองเห็นโอกาสที่ชัดเจนที่สุด ประเมินความเสี่ยงทุกด้านอย่างรอบคอบมากที่สุด และที่สำคัญคือการก้าวทันเทคโนโลยีในโลกการค้าขายผ่านระบบออนไลน์ คือผู้ที่อยู่รอดในทุกสถานการณ์ทางธุรกิจนั่นเอง
อยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำได้ เพราะว่าการทำเว็บไซต์สำเร็จรูปนี้ก็คือ ลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจอกับผู้ให้บริการอย่างอย่างอย่างที่ Ready Planet นะครับเขาอยู่ที่ไหนก็ตามเขาจะได้ user และ password รหัสในการล็อกอินเข้าไปแก้ไขปรับปรุงเว็บที่ใดก็ได้ในโลกที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมันมันสะดวกเรามีระบบให้ทดลองทำดูก่อนนะฮะเราเรียกว่า free trial ถ้าลูกค้าปุ๊บก็กดคลิกแล้วก็ลองใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ลองทำเว็บดูเลยนะครับ ทำเว็บจริงๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็รู้แล้วว่าเราจะทำได้ไม่ได้ ถ้าทำได้เนี่ยถ้ามีข้อมูลพร้อมนะครับ ประมาณ สักชั่วโมงเดียวเว็บสามารถที่จะเสร็จได้เลย ถ้าเสร็จปุ๊บก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ แล้วก็ชำระเลือกค่าบริการนะครับ ว่าจะเอาพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กแค่ไหนนะครับ ซึ่งเริ่มต้นก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เลือกชื่อโดเมนเนมชื่อเว็บไซต์ ที่เป็นนามสกุลต่างๆ ที่คิดว่าตรงกับธุรกิจของเรา แค่นี้เองครับ เว็บก็สามารถเปิดในหนึ่งวันก็สามารถขึ้นได้เลย นะครับ แล้วก็สามารถใส่ในนามบัตรแล้วก็ไปใช้ทำธุรกิจได้ในแค่วันเดียวเองเท่านั้น